เงินบาทมีการอ่อนค่าทะลุ36 บาท ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดแถวๆระดับ36 บาท 10 กว่าสตางค์ทีเดียวนะครับ
ครับ
หากค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าทะลุระดับ36 บาท 20 สตางค์ไปได้เนี่ยโอกาสที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าต่อไปหาระดับ36 บาท 45 สตางค์ก็เป็นไปได้ครับอย่างไรก็ตามการอ่อนค่าของค่าเงินบาทที่เป็นผลมาจากการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์นะครับ ก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่พยุงราคาทองคำภายในประเทศเอาไว้ไม่ให้มีการอ่อนค่ามากนักครับขณะที่ในส่วนของสกุลเงินยูโรยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาเพราะว่าการอ่อนตัวลงมาของสกุลเงินยูโรหลังจากความวิตกกังวลว่าประธานธนาคารกลาง ECB ในมาริโอ ดากีอาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการขยายมาตรการ QE ในการแถลงการต่อคณะกรรมการนโยบายการเงินและก็การคลังของสหภาพยุโรปภายในค่ำคืนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยูโรเนี่ยยังคงทรงตัวในระดับต่ำและก็การอ่อนตัวลงของยูโรก็ไปหนุนให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหากดูจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ยังคงมีความผันผวนแล้วก็ PMI ในส่วนของภาคการผลิตที่มีการประกาศมาในช่วงเช้าที่แตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 ปีครึ่งนะครับก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังถือว่าพยุงราคาทองคำเอาไว้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ว่าแรงซื้อก็ยังไม่ได้มากนักเพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนมีการไปกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลสหรัฐที่ในส่วนที่ได้รับคำเชิญจากประธานาธิบดีบารักโอบามาไปนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ยังมีการเรียกความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะไม่ได้มีการชะลอตัวอย่างที่คาดการณ์แล้วก็ทางการจีนก็จะไม่ได้มีการทำสงครามค่าเงินนะครับรวมถึงเศรษฐกิจจีนในอนาคตก็ยังมีแนวโน้มที่จะสดใสมากขึ้นรวมถึงจีนก็ยังพยายามจะประสานความสัมพันธ์กับสหรัฐและก็ลดความตึงเครียดในคาบสมุทรทะเลจีนใต้ซึ่งหากประสานความสัมพันธ์กันได้เนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจทั้งจีนสหรัฐรวมถึงเศรษฐกิจโลกก้าวหน้ามากขึ้นครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ได้หักล้างในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ชะลอตัวไปครับ
ครับ <coughs> คุณวรุษครับตอนนี้ครับดูเหมือนว่าปัจจัยสำคัญอาจจะเป็นในส่วนของความสุ่มเสี่ยงด้านเศรษฐกิจของโลก ตรงนี้คุณวรุษมองว่าตอนนี้นอกเหนือจากเคสของเฟดแล้วเนี่ยที่การประชุมก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วผลของการประชุมก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วยังคงเหลือปัจจัยใดที่ยังมีความสำคัญในการกดดันทำให้ราคาทองคำนั้นผันผวนบ้างครับ
ปัจจัยอีกตัวหนึ่งหากดูจากตลาดเงินตลาดทุนนะครับการไหลเข้าไหลออกของตลาดเงินตลาดทุนในกรณีของสินทรัพย์เสี่ยงและก็สินทรัพย์ปลอดภัยยังเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตาดูนะครับแล้วก็ในส่วนของประเด็นของความผันผวนของเศรษฐกิจโลกที่ดูเหมือนว่าจะชะลอตัวลงประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนอกจากการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐแล้วนะครับ หากดูกันจริงๆเนี่ยทองคำมักจะได้รับแรงหนุนเมื่อในส่วนของตลาดหุ้นดาวโจนส์หรือตลาดหุ้นสหรัฐมีการอ่อนตัวลงนะครับ เนื่องจากความวิตกกังวลของเศรษฐกิจโลกก็พูดง่ายๆว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมักจะสวนทางกับตัวสินทรัพย์เสี่ยงหากณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าราคาก็ยังพยายามทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับใกล้ๆบริเวณ 1,120 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าในส่วนของตัวตลาด ทุนตลาดเงินโลกเนี่ยเริ่มมีการอ่อนตัวลง ขณะที่อย่างไรแล้วเนี่ยหากในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจโลกถ้ามีการฟื้นตัวมากขึ้นรวมถึงในส่วนของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางยุโรปหรือธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ยังมีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องความต้องการ ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะมากขึ้นนะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าเม็ดเงินที่มีการอัดฉีดมาจากธนาคารกลางอื่นๆที่สวนทางกับธนาคารกลางสหรัฐก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีการกลับไปทะยานขึ้นได้อีกครั้ง ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังคงกดดันและก็นักลงทุนยังคงจับตาดูอยู่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษรุ่งขามมากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ